สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหกจุดสี่สาม จุดนะครับ เพิ่มขึ้นมา สี่จุดสองห้า จุด หรือว่าบวกขึ้น ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ โดยทางด้านของเซ็ตในวันนี้เนี่ยก็เป็นการอยู่ในแดนบวกได้ทั้งวันนะครับ แต่ว่าถ้าลองมาดูเรื่องของการเคลื่อนไหวในระหว่างวันเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าดัชนีนั้นค่อนข้างจะแกว่งผันผวนแรงเลยทีเดียวนะครับ พร้อมด้วยวอลุ่มที่วันนี้ก็ถือว่าหดหายไปดื้อๆเลยนะ ถึงแม้ว่า ตลาดเองนั้นจะผ่อนคลายนะครับ ความกังวลนะเรื่องของการยกเลิกข้อตกลงทางการค้านะครับ หลังจากที่ทางด้านของนายปีเตอร์นาวาโรนะครับ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านการค้าประจำทำเนียบขาวนะฮะ ได้ออกมาแก้ข่าวในตอนช่วงเช้านะครับ ก่อนตลาดเปิดนะครับ แล้วก็ยังคงยืนยันนะครับว่าดีลการค้าระหว่าง สหรัฐกับจีนก็ยังคงอยู่นะครับผม ซึ่งทางด้านของประธานาธิบดีทรัมป์เองก็ได้ออกมาทวิตเป็นการยืนยันด้วยนะครับ แต่ว่าดูแล้วตลาดเองก็ยังค่อนข้างจะระมัดระวังนะฮะเรื่องของ การลงทุนในวันนี้อยู่นะครับ ก็นักลงทุนเองวันนี้ก็ดูแล้ว ไม่ค่อยซื้อขายกันสักเท่าไหร่วันนี้นะครับ วอลุ่มก็เลยดูหดหายกันไปนั่นเองนะครับ ขณะที่ทางด้านของดาวโจนส์ฟิวเจอร์ส แล้วก็ตลาดหุ้นในเอเชียในวันนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่นะครับเป็นการปรับเพิ่มขึ้นมาในแดนบวกได้นั่นเองนะครับ โดยทางด้านของสถานการณ์โควิด สิบเก้า บ้านเราในวันนี้นะครับก็มีผู้ติดเชื้อ เพิ่มขึ้นมาใหม่ ห้า รายนะครับก็สะสมอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก รายนะครับ แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็ยังสะสมอยู่ที่ ห้าสิบแปด รายเท่าเดิมนะครับ โดยการประชุมครม.ในวันนี้นะฮะก็ยังไม่มีการพิจารณานะครับเรื่องของพรกฉุกเฉินแต่อย่างใดนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในระหว่างการพิจารณานะครับว่าจะมีการต่ออายุพรกฉุกเฉินหรือไม่นะครับ ถึงแม้ว่าจำนวนผู้ป่วย ที่เฉพาะในในไทยในประเทศตรงนี้นะครับ ก็เราไม่มีผู้ป่วยใหม่มาเนี่ยเป็นระยะเวลาใน ยี่สิบเก้า วันเข้าไปแล้วนะครับ ก็แต่ว่าทางด้านของรัฐบาลเองนะก็ยังคงระมัดระวังอยู่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะพิจารณากันอีกทีนึงนะว่าจะต่ออายุพรกฉุกเฉินหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะไปใช้เรื่องของพรบโรคติดต่อแทนก็ต้องติดตามกันดูต่อไปนะครับ โดยในวันนี้กลุ่มที่กระแสเงินไหลเข้าสุทธินะครับ ก็เป็นทางด้านของกลุ่มธนาคารนะครับ หลักๆก็ไหลเข้าในหุ้น Tisco แล้วก็ บี บี แอล อีกกลุ่มนึงเป็นกลุ่มการเงินนะครับ ไหลเข้าในหุ้น เจ เอ็ม ที ครับ ส่วนกลุ่มที่กระแสเงินไหลออกสุทธินะครับ ก็เป็นทางด้านของกลุ่มอาหารนะครับ หลักๆไหลออกจากหุ้น ซี พี เอฟ นั่นเองครับ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นธนาคารนะครับ ที่ก็มีการดีดตัว rebound กันขึ้นมา หลังจากวันนี้นะก็ลงไปค่อนข้างแรงนะครับ ก็อย่างเช่นทางด้านของ เอส ซี บี นะครับ วันนี้ก็ บวกเพิ่มขึ้นมาได้ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที เอ็ม บี บวกขึ้นมา สองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Tisco นะครับ บวกขึ้นมา สามจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ทางด้านของหุ้น เจ เอ็ม ที นะครับ วันนี้ ก็บวกขึ้นมาได้ถึง แปดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ก็เป็นการปรับขึ้นต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ ก็ยังคงได้ sentiment เชิงบวกนะครับ มาจากเรื่องของ แนวโน้มนะครับของ เอ็น พี แอล นะที่ น่าจะมีการเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ทางบริษัทเองนั้นก็น่าจะซื้อหนี้เสียเข้ามาบริหาร กันได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็น่าจะหนุนทางของผลประกอบการให้ ยังคงเติบโตได้นะครับ ราคาหุ้น เจ เอ็ม ที วันนี้ก็เลยบวกขึ้นมาได้ได้ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนทางด้านของโมโนนะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ หกจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ก็ จะมีการเปลี่ยนชื่อบริษัทนะครับ จากโมโนเทคโนโลยีนะครับ เป็น โมโนเน็กซ์ นะครับ แล้วก็มีการปรับนะเรื่องของการดำเนินธุรกิจนะครับ ก็จะมาเน้นทางด้านของภาพยนตร์และซีรีส์กันมากขึ้นนะครับ แล้วก็นอกนี้นอกจากนี้ นอกจากนี้เองนะฮะยังจะมีบริการนะครับ เรื่องของวิดีโอสตรีมมิ่งนะครับ ซึ่ง เป็นระบบตอบรับสมาชิกด้วยนะครับ ก็จะมา เรียกว่ามาเป็นคู่แข่งทางตรงกับทางด้านของ Netflix เลยทีเดียวนะครับ ผมก็ถือว่าเป็น ก้าวสำคัญนะของ Mono Next นั่นเองนะครับ ราคาหุ้นวันนี้ก็เลยบวกขึ้นมาได้แรงเลยทีเดียวนะครับ ส่วนทางด้านของ True นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ดี แท็ก ก็บวกขึ้นมาได้ สองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ หุ้นในกลุ่มทางด้านของ ไอ ซี ที นะครับ ผู้ให้บริการมือถือนะฮะ ก็ เริ่มที่จะฟื้นๆตัวกันขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้เองก็ดูจะเงียบๆกันไปนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะแลกกากกว่าตลาดกันไปพอสมควรนะครับ ทางด้านหุ้นที่ปรับลงแรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้ก็เป็นทางด้านของไทยคมนะครับ วันนี้ก็ลงไปฟลอร์เลยนะ สิบสี่จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ก็ น่าจะเป็นเรื่องของการขายทางกำไรออกมานะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เองเนี่ย ทางด้านของไทยคมเองก็ปรับขึ้นมาด้วย เรื่องของการเก็งกำไรล้วนๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การบริหารจัดการดาวเทียมนะครับ ที่จะปรับรูปแบบมาเป็นเรื่องของการประมูลกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทางด้านของไทยคมเองก็มีโอกาสที่จะ มาบริหารเรื่องของตัวดาวเทียมตรงนี้เพิ่มเติมกันขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีประเด็นข่าวที่เรื่องของจะมีบริษัทเข้ามาเทคโอเวอร์ด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ ก่อนหน้านี้ก็เคยมีกระแสข่าวตรงนี้กันมาแล้วก็เงียบกันไปนะครับ ตอนนี้เองเนี่ยก็ ถูกจุดมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ พอยังไม่มีความคืบหน้าอะไร ราคาหุ้นวันนี้ก็เลยถูกเทขายนะครับ เทคโปรฟิตกันออกมาอย่างค่อนข้างจะแรงกันไปนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของ เอ่อ พี เอส แอล นะครับ วันนี้ก็ราคาหุ้นลงไป สี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการ Take Profit กันเช่นกันนะครับ เพราะว่า เดือนนี้เนี่ยนะครับทางด้านของ พี เอส แอล เนี่ยขึ้นมานะครับ เกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยในส่วนของตัวราคาหุ้นนะครับ ส่วน เอส ที เอ นะวันนี้ก็ราคาหุ้นลงไป สี่จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ก็หลังจากเมื่อวานนี้เนี่ย มีการกำหนดราคา ไอ พี โอ ของบริษัทลูกนะก็คือ เอส ที จี ที นะครับ ศรีตรังโกรฟนะครับ ก็อยู่ที่ สามสิบสี่ บาทนะครับ แล้วก็เปิดให้จองซื้อนะครับ ในวันนี้เป็นวันแรกจนมาถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับผม แล้วก็จะเข้าเทรดใน เซ็ตเนี่ยนะครับ วันที่ สอง กรกฎาคมเป็นวันแรกนั่นเองครับ ส่วนทางด้านของหุ้น Consumer Finance นะครับ อย่างทางด้านของสวัสด์นะครับ วันนี้ก็ลงไป สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็ม ที ซี ลงไป หนึ่งจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เค ที ซี นะครับ ลงไป หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็น่าจะยังได้ sentiment เชิงลบนะครับ มาจากที่ทางด้านของแบงก์ชาติเองก็มีการให้ ปรับลดเพดานดอกเบี้ยสินเชื่อลงมานั่นเองนะครับ ทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ ก็ปรับเพิ่มขึ้นทุกตลาดเลยนะฮะ เฉลี่ยก็บวกเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ ประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ส่วนทางด้านของ Dow Jones Futures นั้นนะครับ ก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Gold Spot บวกเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก เหรียญกับอีก หกสิบ เซนต์ต่อทรอยออนซ์ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับ บวกขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสาม สี่สิบสาม เหรียญกับอีก ห้าสิบ เซนต์ต่อบาร์เรลนะครับ แล้วก็ค่าเงินบาทวันนี้นะครับ มีการ อ่อนค่านะครับ ลงมานะฮะ อยู่ที่ สามสิบ บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ต่อดอลลาร์นั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ